สอนปลาถึกมอง โอ้ยครับ ปลาถูมาเนาะไอ้เนาะ โอ้ยปลาพิลึกแล้วนี่ถึก เฮขนาดนี้ ขอได้บ่ ขอได้บ่นี่ เพิ่นว่าโอ้ขอมากินดีกว่าจากตัวหนึ่ง
อ้าว
ขอได้กว่าไหม ขอเนี่ย เพิ่นว่าโอ้ จะเอาไปยังไปกินบ่
กิน
ไปขาย
ไปกิน
เอาไปกิน ครับพี่น้องครับเซียนหว่านแหน้ำโขงนี่ครับนี่ หว่านบาดเดียวปลาเต็มแหครับ เต็มด่าง ลองเหยียบเกี้ยวด้วยเท้าเด้อ
ผม
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศเซียนหาปลาครับ หว่านแหยามแลงครับกับลูกไส้ครับ มันก็บกวมเนาะไอ้เนาะกวมไม้เห็นนะ นะครับหว่านแหน้ำโขงพี่น้องเอ้ย เอาโอ้ยพี่น้องครับหว่านแหแตกขนาดพุ่นนะ อย่าลงไปได้ขึ้นมาขึ้นมาอย่าลงไปเดี๋ยวห้าอยู่พี่ อย่าลงไปมันลึกฮะ ครับมาลุ้นกันครับว่าปลาชื่อแหหรือบ่นะนี่ บรรยากาศเซียนหาปลาที่บ้านหนองจันทน์ครับ ไหลมองว่านแหพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ปลากำลังถึกมองถึกแหพุ่นนะปลาถูกปลาขาวปลาป้าครับพุ่นนะบ่อนอยู่ในแหนะ ปลาเพี้ยนบ่
จะลงมาเลย
ฮะ
จะลงมา
ลงมาได้บ่
ลงไป
<laughs> ขอลงน้ำเนี่ยเด้อ
ผม
ฮะ นี่ครับ โอ้พี่น้องครับนี่ ปลาถือขนาดไหมโอ้ไอเหียนั่นก็มีไหมไอ นี่ครับ
เร็ว
ว่านแหกันถือขนาดนี้ ว่านแหหาปลาน้ำโขง ปลาปากปลาขาวปลาสกางน้อยครับ โอ้ไอกุ้งก็มีเนาะนี่
ครับ
ปลาถูกพี่น้องครับตัวกุ้งนี่ครับนี่ กุ้งน้ำโขง
จะถูก
คอว่าบ่ได้วะ <laughs> หัวขนาดเนาะ หาอยู่หากินบ้านเฮา จักปีอะนี่ <laughs> หาจักปีแล้ว หาเจ้าจักปีแล้ว
1 2 5 ตับปี
<laughs> โอ้พี่ดอกเอ้ย มันพุ่นนะ
มาเลย มา
โอ้พี่นี่
มา
ครับปลาสดๆครับปลาน้ำโขงฮะ
นี่เนี่ย
แม่งยังอันนี้ฮะ
เอ๋แล้วน้ำโต๊ะ
กุ้งนี่เห็นไหมนี่
อ่าง ฮะ นี่
ครับ
โอ๊ย
ไอ้มาซื้อมือเลยบ่ครับ
บุคคลได้มา
บ่ค่อยได้มาเนาะขาเวียกเนาะ
ครับ
โอ๊ย
นี่ครับ
เอ้ย
เสืออ่อนพี่น้องเอ้ยปลา
โอ๊ย โอ๊ย
มีตัวงามๆนี่
เนื้อ ปุ๊บ
เก็บเจ็บ
ไปแล้วปุ๊บ
ตรงไหน ตรงไหน
ในตีนนะในตีนนะ
<laughs> กำลังตาเพลงเนาะนิดน้อยก็ได้
ใส่แทน
<laughs>
เอาเลย
ไหน
เก็บเอากุ้งฮะ
ฮะตรงไหน
กุ้งเหรอ
โอ๊ย โอ๊ย
กุ้งเห็นไหมนี่
โอ้พี่น้องนี่ ไปมกนี่เนาะ
ปลามะ
<laughs> ไปมกนี่ฮะ
ปลามะ
กินบ่เจ้ากินบ่
ฮะ
กินเป็นบ่
มันเป็น
กินเป็นเนาะ <laughs>
เอ๊ะอันนี้ปะอันนี้
ครับเบิ่งบรรยากาศครับ หว่านแหน้ำโขง
ฮะ
จักเส้นครับนี่
เหนือสองเส้นครับ
สองเส้นเนาะ
ใช่
อะ
โอ้เบิ่งอีกจักบาทหนึ่งนี่ครับ เห็นแล้วก็ติดใจนี่มันได้ปลานะ บรรยากาศครับการหาอยู่หากินหว่านแหน้ำโขงครับ
ของมี
ระวังหมดกัดเด้อ
โอ้
ระวังหมดกัดเด้อ นี่ขวยมดแดงนี่
เราลงน้ำคุณเด้อ
เอาเจ้าเจ้าครับนี่
เราลงน้ำคุณเด้อ
หว่านแหท่าน้ำโขงบ้านหนองจันทน์ตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ
กลัวเด้อกลัว
อยู่ตรงข้ามกับวัด
ครับ
พระธาตุศรีโคตบองเมืองท่าแขกสป.ลาวครับนี่บรรยากาศ สองพ่อลูกครับพากันมาหาอยู่หากินครับหว่านแหครับนี่ หว่านแหเตะขนาดเก่งขนาดนี้ ทางใต้ครับฝนกำลังมาครับพุ่นนะ พายุกำลังมาพี่น้องเอ้ยกำลังข้ามลาว
เว้ย เอ้ยมา
ฮะ ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
จะลงน้ำเก็บโต๊ะน้ำจะลงน้ำ
<laughs> ขึ้นมาเร็วขึ้นมาพี่ เร็วขึ้นมาเร็วตกน้ำมาเร็ว
ฮะมี
โอ้ปลาตาย ปลาตายออกมาแล้วมันเหม็น มาพี่ ปลาสดครับพี่น้องบานี่แห้งหลายนี่อันเนี้ยดอกนี่
อันเนี้ย
อันเนี้ยนี่
บอกแล้วบอก
หว่านแหสองเส้นปลาน้ำโขงครับปลาปากปลาสกาดปลาขาว
เก็บปลาเร็ว
โอ้ ใช่ไหม กินครับ
มาเก็บปลาดีๆ
โอ้
พี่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 เก็บปลาพี่พี่กับพ่อพี่
โอ้โห <laughs> นอนเก็บปลาแล้วบัดนี้เอา
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ลุกขึ้นดีๆ
โอ้เจ้าหว่านแหแตกขนาดเนาะ
ครับ
แตกทุกบาทเลยไหม
แก้วเลยระวังแก้วเลย
นี่
แก้วเลย
เก็บปลาเร็วเก็บปลาฝนจะมาอะไรเร็ว
โอ้เบา
ปลาไปไหน
โอ้ หามันระวังด้วยฮะมดแดงกัดดิฮะ คุยมดแดงเนี่ยฮะ
ไหนปลาตรงไหน
<laughs>
ไม่ไปไหน อะ อะ เอามา เอามาเอามา เก็บ
เดี๋ยวใส่ของเร็วเร็วเร็ว
อ้าวพุ่นน่ะ ปลาเต็มกำมือครับนี่
พอได้กินพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
มาเนาะ <laughs> มานนี่ ปิ้งเนาะแก้มเหล้าขาวยำแรงขึ้นสิคักเนาะ
ครับ
โอ้ย
ใส่ของเร็ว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 
ป้าถู คอได้กว่าจากตัวหนึ่งฮะ คอบ่ได้บ่
ไป
บ่ได้เนาะ
มันชายอยู่
<laughs>
ใส่น้ำตัวเออ
ใส่เร็ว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 
เอาเก็บปลาเก็บ หาเรือสองตัวเอาเร็วอากาศยามแลงครับงัวควายครับลงมากินหญ้ากินน้ำ
เออพูดมากู อ่ะเอามา เออ
ฮะไปน้ำปะ ไปน้ำไปน้ำ โอ้ยบรรยากาศสอนวิวงามครับพุ่นนะ
มาพอแล้วพอแล้ว
มาพี่เร็วมาพี่มาพี่ ครับวิวโคตรงามเลยครับ ป่าที่3ครับนี่ ป้าโสพี่น้องครับสะออนครับเพิ่นว่านแหแตกขนาดนี้ มานพร้อมครับได้ปลาทุกบาทเลย
มาเอาบ้าง
ใส่ปลาใส่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ใส่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้โหเก่งขนาดเจ้าเนาะ พอแล้ว
แต่ว่า โอ้โหโอ้
น้องครับ ก็เป็นบรรยากาศวิถีท้องถิ่นครับชาว นครพนมครับยามเช้ายามแลงครับกลับมาหาอยู่หากินครับ
อย่าลงน้ำ
หว่านแหไหลมองครับ
แล้วอย่าลงน้ำสิ
ช่วงนี้นะนี่ ท้องฟ้าก็โคตรงามเลยครับนี่พายุกำลังมาครับนี่
แก่ไหม แก่ไปละ
โอ้พี่น้องครับบ้านนี่ครับเต็มๆเลยนี่ ปลาโถ
บ่ได้กินครับ
ปลาโถ
บ่ได้กินบ่อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
แมน สุดยอดขนาดแมนว่านแหครับ
บ่อยู่ได้กิน
โอ้กระปูก็มีครับแต่ว่ากระปูนี่มือเด้อบัดนี้ฮะ กระปูนี่มือเด้อบัดนี้ฮะ
ตรงไหน
นี่กระปูนี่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  นี่ กระปูขี้เล็กนี่
บ่ได้อยู่ได้กินครับ
ปูเอา ละปูมาปูปู
<laughs>
ปู
มานี่มาปลาดิพ่อปลดให้นี่
มันก็จะ
พี่พี่
แก
พี่ เดี๋ยวเร็ว พี่
ละปู
พ่อปลดปลาให้พี่ครับ
ละปู
พายุก็มาแล้วพี่น้องอีก วิวงามคักงามเน่ครับยามแลงฝนมาพี่น้องเอ้ย คุณนะครับ มืดฝนครับก้อนใหญ่ๆมากครับแต่ย่านแห้ง